เอ๋สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับ Downiesweety วันนี้ดาวก็มาพร้อมกับ กล่อง แต่นี่ไม่ใช่กล่องธรรมดา ยุคนี้มันต้อง กล่องสุ่ม แต่เอ๊ะทุกคนรู้กันไหมคะว่ากล่องสุ่มมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ถ้าอยากรู้ตามดาวมากันเลยค่ะ มาค่ะอดใจไม่ไหวแล้ว กล่องสุ่มเป็นหนึ่งในรูปแบบการตลาดที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงยุคโควิด ทุกวันนี้เราสามารถพบเห็นธุรกิจกล่องสุ่มได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มอาหารทะเล กล่องสุ่มเครื่องสำอาง หรือจะเป็นกล่องสุ่มอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยเราสามารถพบกล่องสุ่มได้แทบทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นตลาดที่แปลว่าตลาดจริงๆ ห้างสรรพสินค้า ตลาดออนไลน์ ไลฟ์สด แอปพลิเคชันช้อปปิ้ง หรือจะเป็นตลาดนัดออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ กล่องสุ่มถือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ช่วยเพิ่มยอดขายให้กับพ่อค้าแม่ค้า ด้วยการเร้าอารมณ์ของผู้บริโภค ด้วยความไม่รู้ และความคาดหวัง หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า ความไม่รู้และความคาดหวังคืออะไร ความไม่รู้พูดง่ายๆก็คือการเซอร์ไพรส์ สมมุติว่าเรามีกล่องใบหนึ่ง แต่เราไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไร เราก็คงอยากจะเปิดให้ได้เลยใช่ไหมล่ะ และแน่นอนว่าเวลาเปิดเราก็คงใจเต้นตึกตักตึกตัก Hi ส่วนความคาดหวังก็ตรงตามตัวเลยก็คือความคาดหวังนั่นแหละ ยกตัวอย่างถ้าเรามีกล่องสี่กล่องโดยของข้างในมีมูลค่าไม่เท่ากัน เราก็คงคาดหวังว่าเราจะได้กล่องที่มีมูลค่ามากที่สุด ข้อดีของกล่องสุ่มในมุมมองผู้บริโภค หนึ่ง ได้ความตื่นเต้นเซอร์ไพรส์ สอง หากโชคดีก็จะได้สินค้าที่มีมูลค่ามากกว่าราคาตลาดทั่วไป ยกตัวอย่างเช่นราคาขายปกติของลำโพงชนิด A มีราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่เมื่อเจ้าของร้านทำกล่องสุ่มลำโพงในราคา สองร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาที่ถูกกว่าราคาขายปกติของลำโพง A ถ้าเราซื้อมาแล้วโชคดี เราก็อาจจะได้ลำโพง A ในราคาเพียงแค่ สองร้อย บาท ถูกกว่าราคาซื้อปกติตั้ง เจ็ดสิบ บาทแน่ ข้อดีในการทำกล่องสุ่มในมุมมองของพ่อค้าแม่ค้า หนึ่ง ช่วยหมุนเวียนสินค้าในสต็อก ลองนึกถึงสินค้าที่สามารถเน่าเสียได้และมีวันหมดอายุ ถ้าสมมติขายไม่ออกแล้วปล่อยทิ้งไว้นานๆ พ่อค้าแม่ค้าก็จะต้องโยนมันทิ้งลงถังขยะ และเสียรายได้ในส่วนนั้นไปฟรีๆ แต่ถ้าพ่อค้าแม่ค้านำมาทำเป็นกล่องสุ่มก่อนที่จะหมดอายุ แล้วขายในราคาถูกลง ก็อาจมีคนต้องการซื้อจำนวนมากก็เป็นได้เมื่อลูกค้ามีความต้องการซื้อ
และ
และแม่ค้ามีความต้องการขาย ก็จะเกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน ลูกค้าก็จะได้สินค้าในราคาที่ถูกกว่า ส่วนแม่ค้าก็ไม่ต้องทิ้งรายได้ในส่วนนั้นไป อาจจะแค่ลดราคายอมขาดทุนนิดหน่อยแต่ก็ดีกว่าเสียหมด สอง เปิดโอกาสให้ลูกค้าได้ทดลองสินค้าใหม่ๆ เผื่อลูกค้าสนใจจะได้กลับมาซื้อ แต่เอ๊ะ ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่า จากตัวอย่างก่อนหน้านี้ ถ้าราคาขายจริงมัน สองร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ทำไมพ่อค้าแม่ค้ายังสามารถนำมาทำเป็นกล่องสุ่มราคาเพียงแค่ สองร้อย บาทได้ ไม่ขาดทุนแย่เหรอเนี่ย ติ๊กตอก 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 เฉลย เพราะการเฉลี่ยต้นทุนนั่นเอง ปกติแล้วราคาขายก็จะมาจากต้นทุนบวกด้วยกำไร สมมติแม่ค้ามีความต้องการขายกล่องสุ่มลำโพงเป็นจำนวนสามกล่อง โดยแต่ละกล่องก็จะมีลำโพงที่แตกต่างกันไปอยู่ ถ้าแม่ค้ากำหนดราคาขาย สองร้อย บาทต่อหนึ่งกล่อง แต่เนื่องจากมีสามกล่องจึงต้องนำมาคูณสามเป็นหกร้อยบาท ถ้าแม่ค้าขายกล่องสุ่มทั้งสามกล่องหมด แม่ค้าก็จะได้เงินจำนวนหกร้อยบาทจากการขาย เราก็จะมาคิดส่วนของต้นทุนกัน โดยลำโพง C มีราคาต้นทุน ยี่สิบ บาท ลำโพง B หนึ่งร้อย บาท ลำโพง A สองร้อยห้าสิบ บาท จะเห็นได้ว่าแต่ละกล่องมีต้นทุนที่ไม่เท่ากันเลย และเมื่อนำมาคิดต้นทุนรวมจะได้ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท เมื่อเรานำจำนวนเงินที่ได้จากการขายมาลดต้นทุน เราก็จะได้กำไร ซึ่งในที่นี้ราคาขาย สาม กล่องคือ หกร้อย บาท ลบต้นทุน สามร้อยเจ็ดสิบ บาท แม่ค้าจะได้กำไรไปถึง สองร้อยสามสิบ บาท และการเฉลี่ยต้นทุนนี้จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าสามารถทำกล่องสุ่มได้ โดยไม่ขาดทุนนั่นเอง แต่ทั้งนี้การเฉลี่ยราคาต้องเป็นไปตามคำโฆษณา ไม่เช่นนั้นจะถือว่าเป็นการเข้าข่ายการหลอกลวงผู้บริโภค หากจะเลือกซื้อกล่องสุ่มใดๆ โปรดใช้วิจารณญาณและเลือกร้านที่เชื่อถือได้กันนะคะ สำหรับวันนี้ดาวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย